ครับวันนี้ช่วงนี้งานระเบียงบันได ที่เป็นงานเหล็กอิตาลีเรา แน่นมากเลยเดี๋ยวจะพามาดูว่ามีลายประมาณไหนฮะลายนี้ ของอุตรดิตถ์นะซึ่งงานค่อนข้างจะ โล่งๆโปร่งสบายแต่ดูมีความเป็นคลาสสิกของเหล็กไอออน wrought iron อยู่เหล็กอิตาลีอยู่นะครับ ในส่วนนี้เป็น ระเบียงนะซึ่งลายสวยมากนะครับ ลาย ของคุณวิทิตงานออกมาค่อนข้างจะสวยใส่ใบใส่ดอกลงตัวไม่ถี่ไม่ห่างไม่แน่นเกินไปนะครับพอติดแล้วรับรองบานชุดนี้สวยนะครับแล้วเราชุบด้วยพอชุบเสร็จเดี๋ยวเราก็เอาไปพ่น กันร่อนเป็นรองพื้นไว้ให้เพราะนั้นทนไหมทนนะครับ ยังไง เดี๋ยวเสร็จแล้วไปตามกันดูว่า ติดตั้งจะสวยอย่างที่ผมมองไว้ว่ารับรองบ้านนี้สวยนะเพราะว่าผมไม่ค่อยพลาดถ้าผมบอกว่าบ้านนี้สวยสวยจริงๆติดแล้วสวยแน่นอนยังไงกดติดตามไว้เดี๋ยวพาไปดูว่าติดตั้งเสร็จยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ